สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ส้มจะชวนน้องๆมาทำกระท้อนแช่อิ่มกันนะคะ เมนูนี้อาจจะใช้เวลาในการทำหลายวันนิดนึง แต่รับรองว่าอร่อย แล้วก็สามารถเก็บได้นานด้วยค่ะ กระท้อนนะคะ พันธุ์อะไรก็ได้ค่ะ จะพันธุ์เปรี้ยวพันธุ์อะไรก็ได้นะคะ เราจะปอกเปลือกนะคะ แล้วก็แช่น้ำเกลือเอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เขาดำค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ปอกไปเลยนะคะ นะคะ ปอกเปลือกไม่ต้องไม่ต้องเฉือนเนื้อเยอะนะคะ ระหว่างที่ปอกอะค่ะ เราสามารถนำเขาจุ่มลงไปในน้ำแบบนี้ได้เป็นระยะระยะนะคะ เพื่อไม่ให้ผิวเขาอะค่ะดำ ทำให้ปอกง่ายขึ้นด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะแช่น้ำเกลือไว้แบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะจนหมด จากนั้นนะคะ นำกระท้อนที่เราแช่น้ำเกลือไว้อะค่ะ มาผ่าครึ่งนะคะ เพื่อที่เราจะเอาเม็ดเขาออกค่ะ แบบนี้นะคะ ผ่าครึ่งเลย เราจะหั่นเขานะคะ เป็นชิ้นขนาดตามต้องการค่ะ หั่นด้วยมีดธรรมดาก็ได้นะคะ แต่หากใครมีเป็นซี่ๆแบบนี้ค่ะ มันก็จะสวยดีนะคะ เวลา ทำใส่กล่องขายอะค่ะ แช่น้ำเกลือไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะแช่เขาในน้ำเกลือแบบนี้นะคะ เป็นเวลาหนึ่งคืนนะคะ หาอะไรครอบไว้ด้วยนะคะ ตั้งไว้ธรรมดาเลยนะคะ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะ พี่ส้มอะค่ะ จะหาเป็นจานหรือว่าเป็นแผ่นอลูมิเนียมแบบนี้นะคะ พอดีที่บ้านมีอยู่แล้วนะคะ ไว้รองเค้กอะค่ะ จะปิดเขาไว้นะคะ เพื่อกดเขาอะค่ะ ให้เขาจมอยู่ในน้ำเกลือนะคะ จากนั้นหาอะไรหนักๆเนี่ยค่ะ มาทับเขาไว้อย่างนี้เลยค่ะ ตั้งไว้แบบนี้นะคะ เป็นเวลาหนึ่งคืนนะคะ หลังจากที่ผ่านไปหนึ่งคืนนะคะ เดี๋ยวเราอะค่ะ จะมาล้าง ตัวกระท้อนที่เราแช่น้ำเกลือเอาไว้ออกนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาดอง ด้วยน้ำปูนใสอีกหนึ่งคืน ล้างน้ำเกลือนะคะ ประมาณ สองถึงสาม น้ำนะคะ เพื่อให้เขา ลดความเค็มแล้วก็ความเปรี้ยวความฝาดนะคะลง หลังจากนี้นะคะ เราจะมาแช่น้ำปูนใสนะคะ เป็นเวลาหนึ่งคืนค่ะ วิธีทำน้ำปูนใสพี่ส้มมีสอนอยู่ในคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ น้องๆสามารถกดดูวิธีทำได้นะคะ นำกระท้อนที่เราล้างน้ำเกลือแล้วอะค่ะ ใส่ลงไป ในชามผสมก่อนนะคะ ตักน้ำให้เรา ตักน้ำปูนใสนะคะ ราดเขาให้ท่วมค่ะ เราจะแช่กระท้อนในน้ำปูนใสนะคะ เอาไว้อีกหนึ่งคืนค่ะ เพื่อให้กระท้อนนะคะกรอบ จากนั้นเหมือนเดิมค่ะ เราหาจานหรือว่าหาแผ่นกระดาษหรือหาอะไรก็ได้นะคะ มาทับปิดเขาไว้นะคะ เพื่อกดให้เขาจมอยู่ในน้ำปูนใสแบบนี้นะคะ พักไว้อีกหนึ่งคืนนะคะ หลังจากที่เราแช่กระท้อนในน้ำปูนใสผ่านไปหนึ่งคืนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมทำน้ำเชื่อมเขาไว้ก่อนนะคะ สำหรับแช่อิ่มเขานะคะ น้ำเชื่อมเนี่ยทำเสร็จเราต้องพักให้เขาเย็นนะคะ ส่วนผสมของน้ำเชื่อมนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ใบเตยค่ะ ใบเตยสดนะคะ สองถึงสาม ใบก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะเอามา ต้มน้ำเชื่อมนะคะ จะได้หอม น้ำสะอาดค่ะ น้ำตาลทรายพี่ส้มใช้สองชนิดนะคะ ปนกันก็คือน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดงค่ะ น้ำตาล น้ำตาลอ้อยนะคะ กับน้ำตาลทรายขาว หากใครจะใช้น้ำตาลทรายแดงอย่างเดียวก็ได้ หรือใช้น้ำตาลทรายขาวอย่างเดียวก็ได้นะคะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ ชั่งส่วนผสมของของแห้งทั้งหมดนะคะ ลงไปในหม้อก่อนนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปค่ะ ต้มน้ำเชื่อมนะคะ เดี๋ยวเราตั้งไฟกลางนะคะ น้ำตาลเริ่มละลายหมดแล้วนะคะ เราจะใส่ใบเตยลงไปเลยค่ะ ต้มต่อไปนะคะ จนกว่าจะเดือด น้ำเชื่อมเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วเราจะพักส่วนนี้ไว้นะคะ จนกว่าเขาจะเย็นสนิท เราจะ เราจะล้างน้ำปูนใสนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ รอบนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ รอบค่ะ น้ำเชื่อมเราเย็นดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักใบเตยออกได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะมาแพ็คใส่ถ้วยหรือว่าใส่โถใส่โหลแก้วอะไรตามใจชอบเราเลยนะคะ สำหรับพี่ส้มอะค่ะ วันนี้พี่ส้มเลือกใช้ถ้วยสามออนซ์เล็กๆแบบนี้นะคะ แบบนี้ทำแจกก็ง่ายนะคะ ทำขายขายได้ราคาไม่แพงนะคะ จะขายถ้วยละสิบบาท สิบห้าบาทก็ได้นะคะ แต่พี่ส้มไม่ได้ทำขายนะคะ พี่ส้มทำแจกเขาอะค่ะ ตักกระท้อนนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ ใส่ในถ้วย ประมาณนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ตักน้ำเชื่อมค่ะ ใส่เขานะคะ ให้ ให้ท่วมเลยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ เราจะเก็บเขาแบบนี้นะคะ ไว้ในถ้วยอย่างเงี้ยค่ะ ดองเข้าไว้อีกนะคะ ดองในน้ำเชื่อมแช่ตู้เย็นนะคะ ไว้อีกอย่างน้อยสองคืนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ จะแช่ฟรีซ หรือว่าจะแช่ตู้เย็นธรรมดาก็ได้ค่ะ ถ้าแช่ฟรีซก็เก็บได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ แช่ตู้เย็นธรรมดาก็อยู่ได้ สิบ สิบห้า วันก็ได้อยู่นะคะ ลองไปทำดูนะคะ เมนูนี้ไม่ยากนะคะ ทำทานเล่นๆได้ หรือว่าจะทำขายก็ได้นะคะ ทำขายทำแจกได้หมดเลยนะคะ บ้านใครที่กระท้อนเยอะๆอะค่ะ นำมาแปรรูปได้เลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน รบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับรับชมในเมนูถัดไปพี่ส้มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ